ปลูกใหม่เพราะว่ากำไรมีตั้งแต่ปีแรกสองปีแรกอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ่า คือหนึ่งต้นน่ะ
ครับผม แล้วอันนี้เขาเอาไปตำได้บ่เขานิยมเอาไปตำ
ตัวนี้ ได้ได้ครับ ตัวนี้ก็ตำตำได้คือกันครับ ผม
อืม
แซ่บคือกันครับ บางคนว่าเอาไปตำแล้วมันแนวทางการขายในเรื่องราคา ราคามันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือทั้งถ้าเป็นไอ้ลูก
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเบิ่งสวนมะฮุ่งนะครับสวนมะฮุ่งอยู่ตำไออำเภอปะปากตำบลมหาชัยนะครับ
บ้านมหาชัย
บ้านมหาชัยนะครับ
มะละกอฮอลแลนด์มหาชัย
สวัสดีครับเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเราเรามาขอความรู้กันนะครับว่าหมอเพชรพรเพชรโถแก้วเขียวนะครับเพิ่นปลูกมะฮุ่งน้ำเลี้ยงควายน้ำปลูกหญ้าน้ำนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ พืชเศรษฐกิจ
อ่า
อีกหนึ่งสายพันธุ์
อันนี้คือ
มะละกอฮอลแลนด์ครับผม
มะละกอฮอลแลนด์นะครับ
อ่ามะละกอฮอลแลนด์พืชอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับ
คือพื้นที่จักไร่นี่ครับในนี่
ตอนนี้ผมลงไปอยู่ที่สามไร่นะครับ
โอ้สามไร่
สามไร่ทดสอบลองลองปลูกดู
อันนี้คือทดสอบมันบอกครับสามไร่นี่โอ้ไออธิบายให้ฟังนะครับว่ามันสิเป็นพืชเศรษฐกิจได้จังใดหรือว่าแนวทางนะครับแนวทางการขายของเฮานะครับ
แมนแมนครับ ครับ คือแนวทางการขายนะครับ ตัวนี้พืชพืชตัวนี้นั่นแนวทางการขายในเรื่องราคาราคามันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือทั้งถ้าเป็นไอ้ลูกลูกยาวๆเขาจะเรียกว่าลูกลูกกระเทยนะครับลูกยาวๆเป็นลูกกระเทยนะครับอ่าราคามันจะดีกว่าพืชไอ้ลูกตัวเมียตัวเมียลูกจะกลมเวลาผ่าผ่าเข้าไปดูข้างในมันจะ
อ๋อ อืม อันนี้คือเป็นกระเทย
เม็ดเยอะ ใช่ครับกระเทยครับตัวนี้กระเทยคือมันจะยาว
ถ้าสมมติว่าต้นนี้เป็นกระเทยก็คือมันจะเป็นต้นลักลักษณะเดียวกันเบิร์ดแมนบอกครับนี่
แม่นแม่นครับคือคือ
อ๋อ
ลูกมันจะจะยาวครับผม
อ๋อ
จะยาวแบบนี้ครับยาวยาวออกมา
เดี๋ยวเขาเขามีตัวเปรียบเทียบระหว่างตัวตัวเมียเอ้ยตัว
ตัวเมียครับกระเทย
ตัวเมียกับกระเทยอยู่บ่ครับนี่
มีมีครับตัวเมียจะมีอีกหนึ่งต้นต้นนั้นนะครับผม
อ่า โอ้แสดงว่าแสดงว่าที่เขาต้องการนี่คือ
ตัวกระเทยครับเพราะว่าเนื้อจะเยอะเนื้อแน่นเนื้อเยอะเม็ดจะน้อยนะครับ
กระเทย เนื้อเยอะ โอ้
อ่า
แล้วเม็ดพวกนี้นี่เขาสามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้ต่อบ่ครับ
ได้ได้ครับคือเขาเขาสามารถเอาไปเก็บเพาะพันธุ์ได้เลยครับ
อ๋อ
เขากลับไปอบไว้นะครับ
แล้วแล้วถ้ามันต้นนี้สมมติว่าเป็นกระเทยนี่เขาไปเพาะพันธุ์มันจะเป็นกระเทยบ่ครับหรือมันมันจะเป็นตัวแม่ได้อีก
ก็มันจะออกได้ได้ทั้งกระเทยได้ทั้งตัวเมียนะครับเพราะว่าเม็ดข้างในเนี่ยมันจะมีทั้งเม็ดกระเทยเม็ดตัวเมียและก็ตัวผู้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
อ่า
แต่ตลาดเขาต้องการนะครับตัวนี้
ต้องการตัวตัวกระเทยนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ส่วนตัวนี้
ตัวเมียนะครับอันนี้
อ่า
เออ
ตอนนี้โรคกำลังเข่าครับตอนนี้มาถึงช่วงโรคเข่าแต่ตัวนี้ตัวเมียครับนี่
อ๋อ โอ้
ตัวเมีย
มันมันต่างกันอีหลีเนาะครับ
ลูกมันจะอ้วนกลมนะครับ
อืม
อ้วนกลม ลูกจะใหญ่ แต่ข้างในเวลาเราผ่าดูข้างในเม็ดจะเยอะแล้วก็เนื้อจะน้อยนะครับ
อ๋อ
มันจะเนื้อเนื้อจะไม่แน่นเหมือนตัวนั้น
เนื้อจะบ่แน่น
แต่เรื่องความหวานรสชาตินี้ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
นะครับ
แล้วอันนี้เขาเอาไปตำได้บ่เขานิยมเอาไปตำ
ตัวนี้ ได้ได้ครับ ตัวนี้ก็ตำตำได้คือกันครับ ผม
อืม
แซ่บคือกันครับ บางคนว่าเอาไปตำแล้วมันมันแข็ง
อ่า
โมแม่นครับ ที่คนที่เขาว่าบ่รู้ว่าเขาเคยเคยตำบ่บัวนะ <laughs> ตอนนี้โรคเข่าครับไรแดงเข่า
<laughs> เนี่ยนะครับ ถ้าถ้าผมสังเกตเบิ่งนะครับ อันนี้คือต้น
ต้นตัวเมียนะครับ
ตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันนี้ต้นกระเทยนี่
นี่นี่ตัวนี้กระเทยครับ ตัวนั้นตัวเมียครับ
อะ
ตัวเมียครับ อันนั้นกัน
ตัวเมียโอ้มันมัน
กลมเห็นว่าจะกลมอ้วน
มันสั้นเนาะ
อ่านี่ถ้าถ้า
กลมอ้วนแบบนี้
ถ้ากระเทยออกมามันจะเป็นลูก
ถ้ากระเทยมันจะเป็นยาว
ลูกยาวอย่างที่ครับ ยาวยาวยาวไปเลย
เรียวยาวนะครับ
อ่า
อ๋
ลูกยาวๆนี่ครับ
อ
ออกมาเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากปลูกมะละกอนะครับ
ลักษณะการตัด
แล้ว แนวโน้มเฮาคิดว่าเฮาสิขายในรูปแบบใดครับ
กะขายเป็นกิโลแหละครับ ผมมีเครือข่ายเครือข่ายที่เขามารับ
อ๋อ
นะครับ เขามารับลงตลาดตลาดไทยพุ่นละครับ ถ้าถ้าสินค้าเขาได้หลายจริง
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่อันนี้อยากโปรโมทก็คือบ้านมหาชัยนะมหาชัยของเฮาเนี่ยคือมีแล้วมะละกอฮอลแลนด์
ครับ อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าหลายนะครับสามไร่กับ
ครับการทดลองครับ
สองร้อยต้นฮอตบ่ครับนี่
เป้า อ่าตอนนี้แปดร้อยต้นไออ่าสามไร่อยู่หกร้อยต้น ไร่ละสองร้อยต้นนะครับ
อ๋อ ครับครับ
คือวางวางโครงการไว้อยู่ที่สิบสิบไร่ อันนี้คือทดลองก่อน
อืม แล้ว ปลูกหนึ่งครั้งนี่มันมันสามารถ
เก็บผลผลิต
เก็บผลผลิตได้โดนปานใดครับ
คือตัวนี้นะได้ถึงสองปี
โอ
สองถึงสามปี
้
คือ แล้วแต่ต้นมันถ้ามันสูงเกินไปแล้วเกินสองปีไปแล้วเฮากะตัดให้มันแตกสาวใหม่นะครับ
อ๋อทำสาวมันใหม่
แม่นทำสาวหรือว่าตัดปลูกใหม่เพราะว่ากำไรมีตั้งแต่ปีแรกสองปีแรกอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ่าคือหนึ่งต้นน่ะเขาคิดเอาแค่หนึ่งต้นหนึ่งร้อยลูกแค่นั้นลูกละหนึ่งกิโลหนึ่งหนึ่งต้นก็
ครับผม หนึ่งต้นหนึ่งร้อยกิโล
ใช่ถ้าถ้าคิดแค่กิโลละสิบบาท
กับหนึ่งพัน
อ่าต้นหนึ่งก็ต้นหนึ่งก็ต้นละหนึ่งพัน
โอ้ โอ้โห
ก็หนึ่งพันคูณสองร้อย คือหนึ่งไร่หนึ่งแสนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโครงการหนึ่งไร่แค่โลละสิบบาทแต่ณตอนนี้หน้าสวนอยู่ที่กิโลละห้าสิบก็คูณเอาครับ
โอ้ อ๋อ โอ้
<laughs>
อันนี้คือทำจริงนะครับบ่ได้ว่าเวอร์นะครับแล้วมี
เออ ครับจากประสบการณ์ครับ คือ
จากจากประสบการณ์ตรงเพิ่นเลยนะครับ
คือตอนนี้เช็คราคาตลาดได้เลยครับตอนนี้ออกหน้าสวนอยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบบาท
อ๋อมะละกอฮอลแลนด์
อ่า ฮอลแลนด์ครับ
ครับโอ
เป็นอาชีพที่ค้นมองข้ามอีกอาชีพหนึ่งครับ
น่าสนน่าสนเดี๋ยวผมก็จะไปปลูกนะครับ
ตอนนี้เพิ่งได้ห้าหกเดือนเองนะครับเนี่ย
หกเดือน
อ่าแต่ลักษณะตอนนี้คือคือโรคเข้าตอนนี้ลายลายแดงเข้า
อ๋อ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวสักอีกหนึ่งเดือนผมจะให้มาอัปเดตอัปเดตอัปเดตดูครับ
เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแต่ละแต่ละช่วงให้เบิ่งนะครับ
ครับ อัปเดตเบิ่งอีกทีนึง ครับ
อ๋อโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โล